มาค่ะวันนี้เชพามาชมกับ Everest Sport นะคะ ที่แทบจะเป็นแบบฝาแฝดกันเลยค่ะ แต่งคล้ายกัน แทบจะเรียกว่าเหมือนกันเลยแบบ 99.99%เลย เดี๋ยวเราพามาแบบเล่นเกมจับผิดภาพกันก่อนดีกว่า ทุกคนนะคะคอมเมนต์กันมาก่อนว่า 2 คันนี้แตกต่างกันอะไรบ้างนี่ ไปดูแบบคู่กันก่อนเลยค่ะเปรียบเทียบความต่างกันก่อนเลย ทั้ง 2 คันนี้นะคะ แต่งชุดวิกเตอร์เหมือนกันเลยค่ะ แต่ที่ต่างกันคือนี่ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะมีมาให้เลือกหลายไซส์เลยค่ะ คันแรกนะคะเป็นไซส์เล็กนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งที่เรียกว่าไซส์ใหญ่ แต่หลักๆที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็กกับไซส์กลางนะคะ เป็นยอดนิยมเลย แถบสติกเกอร์นะคะ2คันนี้มีความต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของทุกคนเลยนะคะ ว่าต้องการสีไหนนะคะ แจ้งเชมาได้เลย ส่วนไฟ 3 จุดตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ พร้อมไฟด้านข้าง ตัวชุดวิกเตอร์นะคะ ก็เป็นสีขาว แต่บางคันนะคะเป็นไฟสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็แจ้งเชมาได้นะคะ เดี๋ยวเชปรับเปลี่ยนให้ ชุดวิกเตอร์ด้านหน้าเหมือนกันเลยค่ะ คันนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัวอักษรอะคริลิกฝากระโปรงนะคะคำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากโรงงานจะไม่ได้มีติดตั้งมาให้แล้ว แต่อันเนี้ยติดลูกค้าต้องการติดเพิ่มเติมเชก็ติดเพิ่มให้ได้ค่ะ ด้านหน้านะคะ2คันนี้ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านข้างมาดู detail คันนี้ก็ได้ค่ะ แต่งแทบจะเหมือนกันเลย ตัวด้านข้างนะคะ ติดซุ้มล้อทรงวิกเตอร์นะคะ เข้าเซ็ตกับตัวกันชนหน้าพอดีเลย ทั้ง2คันนะคะ ยังคงเป็นแม็กเดิมยางเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งแม็กของตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะคะ รับกับตัวซุ้มล้อแบบนี้ค่ะ แต่อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าถ้าเป็นแม็กเดิมยางเดิมนะคะ ในส่วนของสเกลล้อกับซุ้มล้อเนี่ยมันจะมีความต่างกันนิดนึง แต่ถ้าลูกค้า up size แม็ก up size ยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะพอดีเสมอกัน แต่ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบอีกทีนึงค่ะ ส่วนด้านข้างของตัวสปอร์ตนะคะ จะเป็นสีดำเงาหมดเลย ทั้งตัวกระจกมองข้างนะคะราวหลังคาแล้วก็เบ้ามือจับ ทั้งสองคันมีติดเบ้ามือจับนะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันจะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ แบบนี้เลยดำเงาทั้งคันเลยค่ะ เรียบหรูสปอร์ตไม่ เรียบหรูสปอร์ตมากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะคันนี้เปลี่ยนเป็นคาดไฟเอเวอเรสต์เพิ่มเติมนะคะ จากเดิมที่ จะมีไฟแค่ตัวนี้ค่ะ ไฟข้างๆท้ายเดิมๆจะมีไฟแค่นี้ แต่อันนี้ติดเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าชอบลูกค้าชอบจัดไปค่ะ คาดไฟเอเวอเรสต์นะคะ ตัวเอเวอเรสต์มีไฟแบบนี้ ส่วนด้านข้างนะคะของชุดวิกเตอร์นะคะแบบนี้ ด้านท้ายนะคะ ชุดวิกเตอร์แบบนี้นะคะ จะทำเป็นสีขาวตัดกับสีดำหรือถ้าชอบสีดำตรงนี้เป็นสีขาวก็ทำได้เหมือนกันค่ะ จริงๆชุดแต่งอ่ะมันมีหลายแบบหลายแนวมากเลยค่ะ สามารถปรับ detail เล็กๆน้อยๆได้หมดเลย ลูกค้าชอบแบบไหน พี่ๆชอบแบบไหนแจ้งมาได้เลย โครเมียมแบบนี้นะคะท่อโครเมียมแบบนี้หรือ จะเป็นท่อสีดำแบบนี้ อ่ะเห็นไหม ท่อสีดำแบบนี้ค่ะ เลือกได้ค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ แจ้งเชียร์มาได้เลย เดี๋ยวเรามาต่อที่คันนี้ค่ะ โอเค ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับระดับความสูงได้นะคะ มีระบบกันหนีบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเบาะแถว2นะคะ แถว2แถว3ปรับพับเรียบได้หมดเลยนะคะ เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นี่ได้เลยแค่ใช้เบาะรองเบาะปูนอนนะคะ หรือว่า เสื่อผ้าปูอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ส่วนออปชันนะคะก็ กล้อง 360 Blind Spot Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ จอภายใน 12 นิ้วนะคะ ครบครันมากๆนะคะสำหรับเทคโนโลยีการขับขี่ระบบความปลอดภัยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ข้อมูลสเปครถเพิ่มเติมนะคะ ก็ ทักหาเชียร์ได้เลยนะคะที่ inbox